ลาเฟอร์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 
ลาเฟอร์เจ็บ
เจ็บจัด ยัดต่อโตสวยยัดอีกยัดอีกลาเฟอร์ยัด
แท็กเจ็บแท็กเจ็บ ลาเฟอร์แล้วเอ้ยเอ้ยแท็กแท็กแท็กเขาลงแท็กเขาลง
แท็กเขาลงแท็กเขาลง
โอ้
แท็กลงหัวมุมนะแท็กลงหัวมุมนะ
การยิงนี่การยิงไป
อยู่
เจ๊ลงเจ๊ลง
นิดเดียว
เจ๊จะไป เอ็ม จี นะปากหลามเข้าหลังนะเจ๊
ให้เลยยิงผมรับหน่อยยิงผมรับโดดเลย
ปากหลามเข้าหลังเจ๊
โอ้โหลง
น้อย
ปากหลามเข้าผมอะ ดูปากหลามช่วยหน่อย ปากหลามหน่อยแต่กะลี่ เดี๋ยวพี่ยืนเอง แต่กะลี่